CP Foton รถบรรทุกและรถบัส คุณภาพระดับ World Class จาก CP
กลับมาชมข่าวกันต่อนะครับกับ TNN ข่าวค่ำครับมาดูความเคลื่อนไหวเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่งก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายืนยันนะครับว่าทุกอย่างน่าจะลงตัวชัดเจนได้ภายในเดือนนี้นะครับซึ่งวันนี้พลเอกประยุทธ์ก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่ายังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณารายชื่อของแต่ละพรรคการเมืองที่ส่งเข้ามาให้พิจารณาวันนี้พรรคพลังประชารัฐส่งรายชื่อเข้ามาถึงนายกแล้วนะฮะ
ส่งมาให้แล้วแต่ว่าท่านบอกว่าก็ยังไม่ได้พิจารณาดูนะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยยังไม่ได้ส่งรายชื่อรัฐมนตรีมาให้นะคะแต่ว่าก็คาดว่าน่าจะส่งถึงมือในวันนี้แหละค่ะให้รอนิดนึงเดี๋ยวได้ทราบกันแน่นอนนะคะ
ครับ คราวนี้นะครับการตัดสินใจอำนาจทั้งหมดจะอยู่ที่นายกรัฐมนตรีแต่เพียงผู้เดียวนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้พูดถึงความคืบหน้าในเรื่องนี้นะครับว่าวันนี้ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐได้ส่งรายชื่อมาให้พิจารณาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในขั้นตอนการไปดูอย่างละเอียดนะครับแล้วก็ยังไม่ทราบว่ามีชื่อของคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์สสพรรคพลังประชารัฐอยู่ในรายชื่อที่ทางพรรคส่งเข้ามาให้พิจารณาด้วยหรือไม่ขณะที่ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคภูมิใจไทยที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้ยังไม่มีการส่งรายชื่อเข้ามาแต่เข้าใจว่าน่าจะส่งถึงมือภายในวันนี้นะครับแต่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเดิมหรือไม่นั้นยังไม่ทราบครับ
พรรคประชาธิปัตย์ก็ส่งชื่อไปแล้วนะอยู่ที่ผมเนี่ย ยังไม่ดูกัน นะก็เป็นไปตามกำหนดการที่เราเตรียมการไปแล้ว ในส่วนของ กระทรวงในส่วนของประชาธิปัตย์กับในส่วนของภูมิใจไทยก็ยังไม่ได้ส่งเดี๋ยวส่งวันนี้เหมือนกัน มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
เราต้องให้เกียรติผู้นำรัฐบาล
ส่วนคุณอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่ะพูดถึงประเด็นการปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีภายในพรรคภูมิใจไทยว่ากำลังคิดอยู่รวมถึงแนวคิดการสลับตำแหน่งรัฐมนตรีกับพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะคะเพราะว่าก็มีปัจจัยของการพิจารณาอยู่เหมือนกันแต่ถ้าหากว่าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนประชาชนได้ประโยชน์ก็คงจะเป็นไปในแนวทางนั้นก็ยืนยันนะคะว่าทำงานเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะกับคุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขจากพรรคประชาธิปัตย์ส่วนการหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลค่ะให้เป็นหน้าที่ของเลขาธิการพรรคที่จะดำเนินการเรื่องนี้ไปก็จะต้องมีการหารือร่วมกันภายในพรรคด้วยนะคะแต่ว่าขณะนี้ก็เตรียมการเอาไว้หมดแล้วรอเพียงการส่งสัญญาณจากท่านนายกรัฐมนตรีก็ย้ำนะคะว่าคุณอนุทินเองจะไม่ไปเพิ่มแรงกดดันให้กับผู้นำรัฐบาลเพราะว่าต้องให้เกียรติในการตัดสินใจด้วยมีเสียงของหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่ะ
มีอยู่ในหัวไว้เฉยๆถึงเวลาถ้าเกิด มีการหารือกันแล้วก็ ดูที่ว่าทางเลือกนี้ดีไหมทางเลือกนี้ดีไหมมันไม่ได้ดูแต่เราคนเดียวเราต้องดูภาพรวมด้วย อยู่ที่พิมพ์ เดี๋ยวพิมพ์เอง ร่าง template เหลือแต่ เติมคำในช่องว่าง อย่างใจเย็นๆอะไรก็ได้ที่มันไปได้นะมัน smooth นะครับ เราต้องให้เกียรติผู้นำรัฐบาล นะครับอย่าไป เพิ่ม แรงกดดันเพิ่มความกังวลอะไรให้ท่านรัฐนาวาที่มันยังต้องเดินต่อไปกัปตันมีได้คนเดียว
ขณะที่ทางด้านคุณวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและก็เป็นประธานคณะกรรมการนโยบายของพรรคชาติไทยพัฒนานะครับบอกว่าทางพรรคยืนยันว่าจะไม่มีการส่งรายชื่อการปรับครม.เที่ยวนี้ครับ
ส่วนเรื่องของประเด็นการประชุมสภาสมัยวิสามัญนะคะที่ก็ตอนแรกก็รอกันอยู่นะคะว่าจะต้องรอคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญก่อนหรือไม่ล่าสุดนะคะท่านประธานสภาชวนหลีกภัยก็ยืนยันนะคะว่าสรุปวันประชุมสภาสมัยวิสามัญเนี่ยจะเกิดขึ้น 17 ถึง 18 มีนาคมนี้ค่ะโดยไม่จำเป็นต้องรอคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญนะคะเพราะว่าการประชุมในครั้งนี้เนี่ยจะมีวาระสำคัญหลายเรื่องไม่ได้มีแค่เฉพาะเรื่องของการโหวตแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญในวาระที่ 3 เท่านั้นแต่ว่าจะหารือกันอีกหลายเรื่องสำคัญอีกเยอะทีเดียวค่ะ
สอดคล้องกับอีกท่านหนึ่งนะครับอาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายก็บอกว่าทางสภาสามารถจัดการประชุมได้เลยนะครับโดยไม่ต้องรอคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญที่จะออกมานะครับแต่ว่าการประชุมจะต้องมีการประสานไปยังสมาชิกสภาทุกคนล่วงหน้าก่อนถึงวันประชุมอย่างน้อยๆ3วันก่อนครับ
มาดูความชัดเจนเรื่องนี้นะคะหลังจากที่ก็สงสัยกันมาหลายวันนะคะวันนี้อาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีค่ะพูดถึงการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พศ.โดยระบุนะคะว่าสภาได้ประสานขอเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญวันที่ 17 และ 18 มีนาคมนี้ค่ะเพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมในวาระที่ 3 ซึ่งก็สามารถดำเนินการได้โดยไม่ต้องรอคำวิจารณ์ของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 11 มีนาคมนี้นะคะเพราะว่าทางสภาก็มีเรื่องอื่นที่ต้องพิจารณาถึง 3 เรื่องด้วยกันส่วนเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะเอาเข้าสภาพิจารณาเร่งด่วนจะใช้เวลาตรวจครึ่งวันส่วนที่เหลืออีกวันครึ่งเอาไว้พิจารณากฎหมายอื่น 3 ฉบับด้วยกันเพราะว่าถึงยังไงก็ตามก็ต้องโหวตกันอยู่แล้วนะคะก็อาจารย์วิษณุบอกว่าตอนนี้ต้องโหวตอยู่แล้วเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามซึ่งทางสภาก็ต้องแจ้งสมาชิกล่วงหน้าอย่างน้อย 3 วันให้เตรียมตัวมาเข้าประชุมกันด้วยค่ะ
ส่วนทางด้านคุณชวนหลีกภัยประธานสภานะครับก็ยอมรับว่าได้มีการโทรศัพท์พูดคุยกับอาจารย์วิษณุเช่นเดียวกันเบื้องต้นนะครับความเห็นของที่ประชุมร่วม3ฝ่ายมองตรงกันว่าจะมีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญในวันที่ 17 และ 18 มีนาคมนี้เพราะว่ามีกฎหมายฉบับอื่นๆที่ต้องพิจารณาร่วมด้วยไม่ได้มีการแค่การลงมติในประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระ 3 แค่เพียงประเด็นเดียวดังนั้นไม่ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก่อนนะครับซึ่งคณะรัฐมนตรีสามารถนำความขึ้นกราบบังคมทูลได้ทันทีนะครับและต้องมีการส่งเอกสารให้สมาชิกรัฐสภาทราบภายใน 3 วันหรืออย่างช้าก่อนวันประชุมก็คือภายในวันที่ 13 มีนาคมนี้ครับ
นอกจากนี้ก็ระบุด้วยนะคะว่าอย่าเพิ่งคาดการผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่ามองในทางบวกว่ากระบวนการทางรัฐสภาก็ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ต่อไปเหลืออีกไม่กี่วันที่ศาลจะวินิจฉัยก็อย่าเพิ่งไปสมมุติซึ่งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมีผลผูกพันทุกองค์กรค่ะแต่ว่าถึงอย่างไรการประชุมสภาสมัยวิสามัญก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะไม่ได้มีเฉพาะเรื่องรัฐธรรมนูญเพียงอย่างเดียวส่วนการแก้ไขรายมาตราที่เกิดขึ้นในอนาคตสามารถทำได้หรือไม่ขอให้รอให้โหวตวาระที่3ผ่านไปก่อนแล้วค่อยมาหารือกันเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งค่ะ
คราวนี้ไปดูเรื่องของสถานการณ์การประท้วงที่เกิดขึ้นในเมียนมาในการต่อต้านรัฐประหารกันต่อนะครับยังคงมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นในหลายเมืองแล้วก็ปัจจัยสำคัญที่อาจจะทำให้ทางกองทัพเมียนมานั้นทำงานได้ยากลำบากมากขึ้นก็คือกลุ่มชาติพันธุ์ที่ไปสนับสนุนกลุ่มผู้ชุมนุมนั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางกองทัพมีการสั่งห้ามทหาร KNU หรือว่ากองทัพกะเหรี่ยงเข้าไปสนับสนุนกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วนะครับแต่ว่าล่าสุดดูเหมือนว่ากลุ่มนี้จะไม่เชื่อฟังคำสั่งที่ออกมายังมีการจัดรถไปรับส่งกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ด้วยนะครับ
ส่วนกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะที่เมื่อคืนมีรายงานข่าวว่าถูกกลุ่มของทหารปิดล้อมตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาก็เดินทางออกมาจากที่หลบซ่อนอย่างปลอดภัยแล้วนะคะในขณะเดียวกันมีรายงานว่าทางรัฐบาลทหารของเมียนมาได้สั่งให้เรียกว่าปิดกั้นการดำเนินใบอนุญาตของสื่อท้องถิ่นรวมทั้งหมดเนี่ย5รายเลยนะคะเนื่องจากว่ามีการนำเสนอข่าวที่บิดเบือนค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับไปดูความเคลื่อนไหวตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าวันนี้นะครับซึ่งเป็นการรายงานของ BBC รายงานว่าผู้ชุมนุมที่ส่วนใหญ่เป็นเยาวชนไม่ต่ำกว่า 200 คนได้รับอนุญาตจากทางการเมียนมาให้สามารถเดินทางออกจากย่านซางชวงในนครย่างกุ้งแล้วหลังจากมีทหารนำกำลังไปปิดล้อมพื้นที่และก็เยาวชนเหล่านี้ที่เป็นผู้ชุมนุมไม่สามารถออกมาได้นอกจากนั้นยังมีรายงานเรื่องของเสียงระเบิดเกิดขึ้นเป็นระยะระยะโดยเชื่อว่าจะเป็นระเบิดแสงที่ดังขึ้นต่อเนื่องขณะที่ทางเลขาธิการสหประชาชาติบอกว่าในจำนวนผู้ชุมนุมที่ไปหลบซ่อนๆอยู่ตามอาคารในย่านดังกล่าวนะครับในกรุงย่างกุ้ง ได้ออกมาเดินขบวนเนื่องในวันสตรีสากลด้วยขณะที่ผู้ประท้วงคนหนึ่งบอกว่าสามารถออกจากพื้นที่ได้ในช่วงเช้านะครับหลังจากทหารตัดสินใจถอนกำลังออกจากพื้นที่แต่ก็บอกว่ามีผู้ชุมนุมถูกจับไปบางส่วนไม่ต่ำกว่า 40 คนส่วนคนที่เหลือต้องคอยหลบซ่อนตัวจนกระทั่งถึงเช้ากว่าที่จะออกมาได้อย่างปลอดภัยครับ
นอกจากนี้นะคะรัฐบาลทหารเมียนมาได้สั่งถอนใบอนุญาตสื่อท้องถิ่นรวดเดียว 5 สำนักเลยค่ะก็คือมิสซิมา DVB นิทิศมีเดีย เมียนมานาว แล้วก็ Seven Day News ด้วยนะคะ ซึ่งทางมิซิมาแถลงว่าจะนำเสนอข่าวต่อไป แต่ว่าจะไปใช้ช่องทางอื่นแทนทางด้านของพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเมียนมา ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติก็ออกมาตำหนิการทำงานของสื่อผ่านทางสถานีโทรทัศน์ MRTV ของรัฐบาลเมียนมานะคะว่าสื่อเหล่านี้แหละสร้างความเข้าใจผิดๆให้แก่ประชาคมโลก โดยหน่วยงานความมั่นคงได้ใช้กำลังเพียงเล็กน้อยกับกลุ่มผู้ชุมนุมเท่านั้น และมีผู้เสียชีวิตจากการชุมนุมเพียงแค่ 34 ราย ซึ่งน้อยกว่าตัวเลขที่มีการรายงานโดยสื่อท้องถิ่นออกไป ส่วนความเคลื่อนไหวของกลุ่มชนกลุ่มน้อยต่างๆนะคะพลโทโกโกมองแม่ทัพภาคตะวันออกเฉียงใต้ของสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาที่ดูแลรัฐกะเหรี่ยงกับรัฐมอญค่ะมีหนังสือถึงพลเอกมูตูเสโพประธานาธิบดีแห่งสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU หนังสือฉบับนี้นะคะใจความระบุว่าขอให้ทางผู้บัญชาการกองกำลังของ KNU ตามแนวชายแดนและในเขตพื้นที่อิทธิพลสั่งการให้ทหาร KNU ห้ามยุ่งเกี่ยวกับการชุมนุมประท้วงต่อต้านคณะรัฐประหารของประชาชนตามพื้นที่ต่างๆเพราะถือว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของกองทัพเมียนมาในขณะที่ความเคลื่อนไหวของทหาร KNU ค่ะก็ยังคงดูแลสนับสนุนผู้ชุมนุมตามพื้นที่ต่างๆต่อไปโดยจัดทั้งรถรับส่งผู้ชุมนุมนะคะเช่นเดียวกันกับกองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์กลุ่มอื่นๆก็ให้การสนับสนุนคุ้มครองกลุ่มผู้ประท้วงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนท่าทีของไทยนะครับวันนี้คุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศบอกว่าได้มีการหารือผ่านทางโทรศัพท์กับนายโมเทกิโทชิมิสึรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของญี่ปุ่นเกี่ยวกับสถานการณ์ภาพรวมในภูมิภาคนี้โดยญี่ปุ่นแสดงความห่วงใยเกี่ยวกับเหตุการณ์ความรุนแรงในเมียนมาพร้อมกับชื่นชมแนวทางการดำเนินการของไทยในการหารือกับฝ่ายเมียนมาเพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นโดยทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องตรงกันในประเด็นความสัมพันธ์ที่จะเปิดช่องทางในการแก้ไขปัญหาผ่านการเจรจาระหว่างทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องซึ่งไทยกับญี่ปุ่นเองก็เป็นมิตรประเทศของเมียนมาซึ่งจะต้องมีการหารือกันอย่างใกล้ชิดในประเด็นต่างๆเพื่อที่จะนำมาสู่แนวทางแก้ปัญหาอย่างสันติต่อไปในอนาคตนะครับ
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าติดตามชมข่าวกันต่อค่ะ